สวัสดีครับทุกคน ผมบ่าวอุดร คนผือครับพี่น้อง อยู่ประเทศอิสราเอลนะครับผม อยู่ประเทศอิสราเอลติดชายแดนอียิปต์ครับ กำลังเข้าหน้าหนาวแล้วครับพี่น้อง ยามมื้อแลงมานี่เย็นคักเลยครับผม โอ้ ทั้งเย็นทั้งหนาวพี่น้องเอ้ย อิสราเอลเข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้วครับมันน่ะ ทั้งเย็นทั้งหนาว ลมก็แฮงครับ เหลียวบ่เห็นหัน เหลียวบ่เห็นทางเลยครับพี่น้อง ยามมื้อแลงมานี่ โอ้ เย็นคักเลยครับผม อากาศก็เย็นนะครับ ทั้งหนาวทั้งลม อยู่เมืองไทยเฮานี่ ตอนนี้หนาวคืออิสราเอลแล้วไปพี่น้อง อยู่ทางอิสราเอลนี่ โอ้ หนาวอย่างคักแล้วครับผม หนาวได้ 3 มื้อแล้วครับ อากาศทั้งหนาวทั้งเย็นครับผม จักหน่อยนี่ อยู่พากันออกห้องๆ หมดแล้วครับ มันเย็นหลายครับ อากาศครับ เย็นหลาย ลมก็พัดพร้อมมันนะพี่น้อง พัดพร้อม เบิ่งรถลม ลมแฮงเลยครับผม ขึ้นงอดแต่พากันอาบน้ำแหละครับ มันเย็นหลายครับ จักสิอาบน้ำ จักสิอาบน้ำได้บ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งรถลมนะครับผม เบิ่งรถครับ อากาศหนาวยังคักเลย ลมพร้อมครับเนี่ย ฝนก็ตกพร้อมพี่น้อง อยู่เมืองไทยเฮานี่ฝนตกคืออยู่ทางอิสราเอลบ่ครับ ทางอิสราเอลนี่ หน้าหนาวหน้าฝนนี่มาพร้อมกันเด้อครับผม หน้าหนาวหน้าฝนมาพร้อมกันครับ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้เบิ่งครับผมว่ามันบรรยากาศมันเป็นจั่งใดครับผม พี่น้องเบิ่งเลยครับ อยู่นี่หาจั่ง 5 โมงแลงนี่ครับเนี่ย 5 โมงแลงครับ เบิ่งเอาเลยครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงครับ นี่ครับผม เข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้วครับพี่น้อง เบิ่งรถครับ สภาพอากาศครับผม ลมก็แฮงครับผมนะครับ อยู่ข้างหน้านี่ อันน่ะหมู่บ้านครับผม หมู่บ้านของคนอิสราเอลครับ เดี๋ยวฮอดเห็นของหมู่บ้านเลยครับพี่น้อง พู้นนะครับผม เย็นคักเลยครับ พู้นนะครับ ลมก็มาแฮงครับผม แล้วก็ลมทรายพร้อมแล้วครับผม ลมทรายพร้อม พัดทรายพร้อมหมดแล้วครับนะครับ เบิ่งแล้วครับ บรรยากาศหน้าหนาวของอิสราเอลครับผม นี่ครับผม ฝนก็สิตกอยู่แล้วมื้อแลงนะครับพี่น้อง นะครับ เบิ่งแล้วครับผม วันนี้เข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้วครับนะครับ ประเทศอิสราเอลครับ เนี่ยเบิ่งแล้วครับ บรรยากาศยามมื้อแลงของประเทศอิสราเอลครับผม เข้าหน้าหนาวเต็มตัวแล้วบัดนี้ แต่ว่าก็คิดได้พากัน สิมีน้ำร้อนอาบบ่ครับเนี่ย ถ้าบ่มีน้ำร้อนอาบนี่ก็คือจะอาบน้ำบ่ได้แล้วครับผมมันเย็นหลายครับ นะครับติดชายแดนอียิปต์ครับผม ติดชายแดนอียิปต์ โอ้หัวหน้ามันแก้เสียเนี่ย นะ ท้าทายคักนะว่า
โอ้แก้หักไปละ
โอ้แข้งนะวะ ขี้อาบอยู่บ่น้ำมื้อนี่คือเย็นแท้
บ่อาบหรอกครับ อาบอยู่
<laughs> ว่าโอ้ เนี่ยครับผม หายมาฮอดแคมป์แล้วครับพี่น้อง ไปได้ พากันหาเลิกงานครับผม
หลังเลิกงานครับพายุทะเลทราย
อาบบ่น้ำนะอาบบ่ไหน
โอ้ยบ่อาบนะครับ หนาว
บ่ โอ้เย็นครับเย็นครับ
มี
อากาศยามแลงครับผม นะครับผม อากาศยามแลงของประเทศอิสราเอลนะครับ โอ้หน้าหนาวด้วยนี่ ลมยังแห้งเลยพี่น้องเอ้ย จนเหลียวไม่เห็นอย่างเลยครับผม ลมพัดมากับมีดินทรายมาพร้อมครับ เครื่องลมทั้งฝนมาพร้อมกัน คุณนะพี่น้อง ป๊าดลมแห้งครับแห้งวาเถอะวะ จนเหลียวไม่เห็นอย่างเลยครับพี่น้องเห็นปะ คุณนะครับจนเหลียวไม่เห็นอย่างเลยครับผม มืดฟ้ามัวดินมาเลย นี่นะครับ หน้าหนาวของประเทศอิสราเอลครับผม แต่ว่าอยู่แถว ภาคกลางแถวนั้นหิมะลงแล้วครับหิมะตก คุณนะครับโอ้ลมอย่างแห้งครับพี่น้อง คุณนะครับผม จนเหลียวไม่เห็นหมู่บ้านเลยครับมันลมแห้งไหล นะครับฟังเสียงลมนะครับพี่น้อง หน้าหนาวของอิสราเอลนี่โอ้คักกับเมืองไทยเขาเด้อครับเมืองไทยเขานี่บ่ปานนี้ครับผม อิสราเอลนี่หนาวยังคักเลยครับผม เบิ่งตามข้างทางแล้วครับพี่น้อง เบิ่งแล้วครับ มืดฟ้ามัวดินมาเลยครับผม ประเทศอียิปต์จนเหลียวบ่เห็นฮอดประเทศอียิปต์ครับผม นะครับเบิ่งแล้วครับพี่น้อง โอ้ ลมแห้งเอาที่เอาว่า นะครับ จนเหลียวบ่เห็นเลย นะครับพี่น้อง เหลียวบ่เห็นทางเลยครับผม นะครับพี่น้อง เดี๋ยว ผมคือว่าอาบแต่น้ำเลยนะ นี่นะครับผม โอ้ ขึ้นงอก ขึ้นงอก เบิ่งตามข้างทางเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ หน้าหนาวของอิสราเอล พากันเหลียวบ่เห็นทางเลยครับ อยู่เมืองไทยเขาหนาวคือจั่งซี้บ่ครับผม อยู่อิสราเอลคือหนาวคักแท้ครับพี่น้อง เบิ่งโลดครับผม โอ้ พวกผมนี่คือสิพากันออกจากห้องบ่ได้แล้วครับ อากาศมันเย็นมาแล้วครับผม พู้นนะครับ เหลียวเบิ่งตามข้างทางแล้วครับพี่น้อง จนเหลียวบ่เห็นทางไหนเลยครับ มืดเลยครับผม ป๊าด มืด เบิ่งบรรยากาศตามข้างทางนะครับพี่น้อง ยามมื้อแลง 5 โมงแลงนี่ครับนี่ มีลมอย่างแฮงเลยครับ นี่ครับ โอ้ เย็น หนาว มืดฟ้ามัวดินเลยครับผม นี่นะครับ ทั้งลม ทั้งลมทั้งฝนครับผม เบิ่งสภาพพี่น้องเอ้ย หนาวของอิสราเอลฮอดเดือนเมษาพุ้นล่ะครับ จั่งสิเบิดหนาวครับผม พุ้นนะครับ ลมแฮงคักเลยครับผม พุ้นน่ะ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา ไปมาอิสราเอลก็ได้ นะครับ โอ้ หน้าหนาวของอิสราเอลหนาวคักเลยครับ ครับผม เดินทางกันเหลียว ป๊าด เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ไปมาเฮ็ดงานประเทศอิสราเอลก็เบิ่งเอาเด้อครับผม หน้าหนาว หนาวจังคักเลยครับผม นะครับ ลม ลมแฮงนี่คักเลยครับ จนเหลียวบ่เห็นฮอดหมู่บ้านเลยครับพี่น้อง นะครับ ฟังเสียงลมแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับพี่น้อง ซอยฮอดเดือนเมษา ซอยสิเบิดหน้าหนาวครับ หลายเดือนอยู่ครับผม หนาวของอิสราเอลครับ ลมยังแห้งเลย นะครับผม ฟังเสียงลมแล้วครับพี่น้อง นะครับหมู่บ้านเขาเจ้า นะครับผม เพิ่งเอาครับผม หนาวของประเทศอิสราเอลนี่ หนาวคักกว่าเมืองไทยเขาด้วยครับผม หนาวเบิดมือด้วยครับของอิสราเอลครับ อิสราเอลนี่หนาวเบิดมือเลยพี่น้อง นะครับผมให้เบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศหนาวของอิสราเอลครับผม นะครับพากันหาจากเรื่องงานครับพี่น้อง โอ้หนาวครับใช่ป่ะ อาบน้ำวะเนี่ย ฮะ อาบน้ำวะหัวหน้า
เจ้าแม่เจ้าเป็นยังเสียอยู่
อาบอยู่ อาบ
โอ้คนชิ่งคนลูกเลย
ฮะเนาะ หนาวแห้งหรือวะ
แม่ ไม่ต่ำนี่ดิ อาบยังโดนแน่